เทคนิคการถ่ายภาพนะคะ สาวๆหลายคนบอกว่าเออไม่ได้ไปคาเฟ่นาน ฉันจะโพสท่าไหนดีวะ เดี๋ยววันนี้มีเทคนิคเล็กๆน้อยๆสำหรับสาวๆที่แบบตื่นเต้นไปคาเฟ่อีกครั้ง เราจะโพสยังไงให้ปังให้ปัว ตามคุณป้ามา ป้าพาไปจ้า สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงไปกับป้า เนื่องจากว่าสถานการณ์ตอนนี้คือดีเลิศมาก เขาคลายล็อกกันแล้วจ้า เราสามารถที่จะไปคาเฟ่ได้ ไปร้านอาหารได้ ไปเดินสวยๆชิลๆเล่นเซิร์ฟสเก็ตต่างๆได้ แต่วันนี้ด้วยความเป็นวันหยุดของคุณป้า ก็เลยมี นิมิตมาว่า เฮ้ย เราต้องออกจากบ้าน เพราะว่ามันจะล็อกอีกทีเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ ซึ่งวันนี้นะ เราจะเลือกไปสถานที่แห่งหนึ่งนั่นคือคาเฟ่ หน้าพร้อม ผมพร้อม ชุดพร้อม แต่ prop ไม่พร้อม ไม่รู้จะเลือกอะไรดี หลายคนเป็นอย่างนี้เหมือนกัน คือมีแบบเยอะสิ่งมาก นานามาก ผู้หญิงเราขาดไม่ได้กระเป๋า แว่นต้องมา เออ แล้วก็สำคัญเลยขาดไม่ได้สำหรับคุณป้า นั่นก็คือนาฬิกาค่ะนะคะ เดี๋ยวเลือกกันก่อนเลย accessory วันนี้จะเป็นแบบว่าทองทอง เราก็ต้องเลือกทอง ป้าจะเลือกเป็นเรือนนี้ เนื่องจากว่า clean clean ขาวขาวๆเราเลือกสถานที่ไว้แล้ว เดี๋ยวเราจะพาไป เพราะฉะนั้นแล้วเราจะเลือกเรือนนี้นะนะคะ ก็เป็นแบรนด์ของ Paris Polo Club นะ เรือนนี้คือแบบราคาดีใส่สวย เออ เดี๋ยวใส่ให้ดู เดี๋ยวใส่ให้ดู เลือกก่อนนะหนึ่ง เราต้องเลือกจากความชอบเราอย่างเดียวไม่ได้นะ คือจริงๆแล้วชอบอะเลือกใส่แล้วมันจะแบบมั่นใจใช่ไหม แต่บางครั้งคือ prop ก็ส่งเสริมเรานะทุกคน เราจะเอาน้องกุชชี่ เออ เพราะเรารู้สึกว่าเหมาะกับคาเฟ่ ต่อไปสุดท้ายสองใบ แบรนด์เดียวกันจากโลเอเวเออ เขาออกเสียงดีป่าวะนะ นี่โลเอเวเราจะสวยแบบชนชั้นสูง รักแต่ต้องเลือก ชุดเราน่าจะเข้ากับน้องใบเล็กใบนี้ด้วย แล้วก็ด้วยสายเขาเล็กๆด้วย ถอดสายออกได้ด้วย อ่ะ เอาละเราเลือกได้แล้วนะ นาฬิกา นาฬิกา แว่นตา กระเป๋า เราเลือกเป็นสามสิ่งนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปดู total look กันว่า นาฬิกาแว่นตากระเป๋า จะเข้ากันกับชุดวันนี้ไหมนะ รวมไปถึงนอกจากเราจะไปคาเฟ่สวยๆแล้ว ยังมีอีกสิ่งหนึ่งที่จะเอามาฝากกันนั่นก็คือ เทคนิคการถ่ายภาพนะคะ สาวๆหลายคนบอกว่าเออไม่ได้ไปคาเฟ่นาน ฉันจะโพสท่าไหนดีวะ เดี๋ยววันนี้มีเทคนิคเล็กๆน้อยๆสำหรับสาวๆที่แบบตื่นเต้นไปคาเฟ่อีกครั้ง เราจะโพสยังไงให้ปังให้ปัว ตามคุณป้ามา ป้าพาไปจ้า ทาดาถึงร้านแล้วจ้า ขออนุญาตถอดแมสก่อนสักครู่หนึ่งนะคะ ร้านที่เรามาวันนี้ นี่เลยเดี๋ยวก่อนดูร้านดูก่อน Total Look ที่เราเลือกมา นี่พร้อมเสร็จสรรพนะคะ แว่นตากระเป๋าแล้วก็นาฬิกาด้วย ร้านที่เรามาอยู่ตรงนี้ก็คือชื่อร้าน Prep Cafe ค่ะ ใครที่จะมาร้านนี้นะ ที่ตามป้ามานะ ร้านจะอยู่ตรงข้ามโรงพยาบาลสมิติเวชนะคะ ก็เดินทางมาสะดวกสบายง่ายๆเลย อ่ะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในกันด้วยว่า ข้างในมีมุมถ่ายรูปให้เราไหมวันนี้ เพราะว่าเรามีเทคนิคสวยๆนะคะ ในการถ่ายรูปมาคาเฟ่มาฝากทุกๆคนกันด้วย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งสำคัญเลย มาแล้วต้องทานค่ะ มาแล้วต้องกินค่ะ ไปดูว่าวันนี้มีเครื่องดื่มของกินอะไรให้เราแบบ ได้ทานกันบ้างมาเลย จริงๆ ปกติเราเป็นคนที่ไม่ค่อยทานขนมหวานนะ แต่เวลาแบบ มันน่ากินอ่ะ อันนี้เราไปแอบถามคนที่เคยมาแล้วนะ เขาบอกว่าขนมที่อยู่ข้างบนน่ะคือแบบ signature ของที่นี่เลือกได้เลย แล้วก็ แล้วก็ เอาทั้งหมดเลยได้ปะ <laughs> มันน่ากินอ่ะ เราจะเลือกแบบว่าความเป็น prop ด้วย ผู้หญิงเราเวลาเรามาคาเฟ่ต้องแบบ prop ก่อนใช่ไหม กินไม่กินไม่รู้ แต่ว่าต้อง prop prop ต้องกินได้แล้วต้องอร่อยด้วย อย่างแรกที่จะเลือก เห็นมาก่อนเลยเล็งมาแล้วตั้งแต่มาถึงร้านแล้วนะ ตัวนี้ เมลอนเค้กจ้าแม่ แล้วก็จริงๆแล้วชอบบราวนี่ แต่ว่าเมื่อวานเพิ่งทานบราวนี่มาคราวนี้ ชั้นสอง ชั้นสองเลือกเป็นนี้โหวตโหวตโหวต สุดท้าย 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 สีแดงแรงฤทธิ์พิชิตใจ เอาตัวนี้ นี่ อันนี้เป็นเมนูของที่ร้าน ตึงๆ แล้วก็ก็จะใส่ซาวทำไมกูตึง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 ตลอดเลย จริงๆแล้วชอบกินกาแฟดำ แต่ว่าเมื่อเช้าทานมาแล้วหนึ่งแก้ว ทีนี้มาดู signature วันนี้เราจะเลือก เราจะเลือกเผื่อทุกคนนะ เราเลือกมาแล้วด้วย เราดูรีวิวแล้วด้วย ชดาของที่สั่งได้แล้วนะคะ นี่เลยที่สั่งมาเมื่อกี้ออเดอร์มาเมื่อกี้ ทีนี้เราจะเข้าสู่ช่วงเทคนิคการถ่ายรูปที่คาเฟ่ให้สวยๆปังๆปัวๆสามเดือนลงรูปก็ไม่หมดท่าแรกการนั่งเก้าอี้ที่เป็นเก้าอี้แบบว่าเก้าอี้เก้าอี้เตี้ยนะคะเก้าอี้เตี้ยหรือว่าเก้าอี้ที่มีแบบพนักพิงถ้าทุกคนขาสั้นเหมือนคุณป้านะคะอย่านั่งอย่างนี้นะคะไม่ได้นะคะไม่ได้นะคะ เราต้องอ่ะขยับอีกหน่อยนิดๆอย่างนี้แล้วก็เล็กๆเบาๆแค่นี้เหมือนนั่งเหมือนจะตกนะคะเหมือนจะตกแต่ไม่ตกนะไม่ตกนะเราใช้ขาที่เรามีไขมันดีนี้นะคะ เป็นฐานไว้เป็นฐานไว้อ่ะมา เก้าอี้ตรงนี้นะคะเก้าอี้ทรงนี้นั่งยังไงเวลาถ่ายรูปนะเก้าอี้ทรงสูงเวลาทุกคนจะนั่งไม่ต้องนั่งเต็มตูดนะนั่งไม่ต้องนั่งเต็มตูดไม่ต้องนั่งเต็มก้น นะคะนั่งแค่นิดเดียวแล้วก็ทำขาให้ยาวที่สุดวางมือค่ะ แอคเลย หรือถ้ามี prop ใช่ไหมถ้าเรามี prop กันกันหน่อยถ้าเผื่อสาวๆคนไหนที่แบบว่ามีพุงหมาน้อยหรืออะไรก็กระเป๋านะคะช่วยได้รวมไปถึงนี่เลยเราจึกเรามาเราตั้งใจนะเราตั้งใจ และอีกหนึ่งเทคนิคนะคะที่วันนี้จะมาแนะนำกันก็คือว่าทุกคาเฟ่ทุกที่จะมีเป็นมุมมหาชนนะคะหรือว่าป้ายเช็คอินที่ร้านที่นี่ก็มีด้วยเหมือนกันก็คือว่าต้องถ่ายกับเจ้าเรือนี้ไม่งั้นเดี๋ยวมาไม่ถึงนะคะเทคนิคง่ายๆเลยก็คือว่าเวลาเราถ่ายใช่ไหมหนึ่งนะเอาแบบเส้นกล้องนะต้องชิดขอบเท้าตรงนี้ไว้นะคะห้ามแบบเหลือที่ตรงนี้นะแต่ว่าให้ตรงแบบช่วงบนของเราอะเยอะๆเลยเพราะว่าอะไรสาวๆตัวเล็กอย่างเราจะได้ตัวสูงด้วยดูเพรียวด้วยนะคะ อ่ะเราเอาท่ายืนกันก่อน นะคะยืนก็เหมือนเดิมสาวๆน่าจะรู้กันอยู่แล้วยืดขาข้างใดข้างหนึ่งออกไปนะคะแล้วก็ทำมุมเอียงเล็กน้อยเก็บพุงเล็กน้อยนะแล้วก็แอคได้เลยแอคได้เลยเด้อ อีกหนึ่งเทคนิคนะคะที่เราไปคาเฟ่หลาย ๆ ที่จะมีก็คือการเดินการ movement การขึ้นแบบบันไดลงบันไดอย่างนี้ หนึ่งเทคนิคที่วันนี้จะนำมาฝากกันง่ายมาก ๆ เลยนะคะ นั่นก็คือใช้ speed shutter แล้วก็เดินยังไงก็เดินเลยตามแต่เราต้องการจะเดินก้าวขา จะเดินอย่างนี้ก็ได้หรือว่านะคะจะมีการ นี่อย่างนี้ก็ได้แล้วก็ค่อยไปเลือกรูปเอาสาวๆอย่างเราต้องแต่งรูปด้วยอยู่แล้วนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะเทคนิคดีๆที่หมิวนำมาฝากกันในวันนี้นะนี่คือส่วนน้อยนะนะคะ ก็เดี๋ยวฝากกันไว้ด้วยสำหรับร้านที่เรามาถ่ายรูปกันในวันนี้นะคะ Prep Cafe อยู่ที่ศรีราชาชลบุรีใกล้กรุงเทพแค่นี้ใครที่เพื่อนๆท่านไหนนะคะที่อยากจะมาเที่ยวจากกรุงเทพมาสุขุมวิทแล้วก็ปักหมุดนิดเดียวค่ะหาร้านไม่ยากส่วนใครที่อยู่ในโซนชลบุรีนะคะอยากจะมาก็หาไม่ยากเหมือนกันเพราะว่าร้านอยู่ตรงข้ามร้านสมิติเวชนะคะแล้วส่วนท่านใดนะคะที่สนใจอยากจะได้ทั้งนาฬิกาแว่นตากระเป๋าหรือว่ารวมถึงเครื่องประดับอื่นๆนะคะฝากร้านไว้ด้วยกับ แปด พี เอ็ม Second Hand นะคะสินค้ามือสองไม่ใช่มือแปดด้วยนะคะอย่าลืมนะชอบคลิปนี้กดติดตามกด Subscribe แจ้งเตือนกดกระดิ่งกันด้วยนะคะวันนี้เดี๋ยวต้องขอตัวไปถ่ายรูปต่อเราต้องแบบได้สามร้อยรูปกลับบ้านนะคะแสงกำลังดีเลยลาไปแล้วนะคะเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ